พี่น้องครับ มากินแกงปลาดุก ใส่หมดแดงใส่แม่หมดแดงใส่แม่เป่งน้ำกันครับพี่น้อง สูตรอำเภอปทุมรัฐบ้านอาจารย์คมครับ สูตรนี้ ตั้งใจเฮ็ดให้หัวหน้ายักษ์เพิ่นกินครับ แต่ว่าบัดที่นี่เพิ่นกินบ่ได้พี่น้อง เพิ่นกินบ่ได้เพิ่นบ่กินหมดแดงพะนะ
ลืมเขา
ลืมข้าวครับ
กินบ่ได้ตัว
ต้อง ขอโทษยักษ์หลายๆเด้อหล่ะเด้อเพราะว่าอาจารย์ตั้งใจสิเฮ็ดให้ยักษ์กิน แต่ว่ายักษ์บ่กินหมดแดง มันเป็นหยังคือบ่กินหมดแดง
กินบ่ได้มันแพ้ครับ
มันแพ้โอ้ปะทินใครอยู่ยังมีสมว่า
คือตอน
ที่พอยันเฮ็ดไว้อยู่
ตอนบ่ทันได้ไปเอามาเลี้ยง
อืมเป็นไง
มันอยู่ในป่าขึ้นต้นไหนมดกะกัดเนี่ยมันก็เลยเกลียด
อืม
กูสิบ่มาไก่มึงอีกแจ๊กเกียมันแกงใส่หยังกูก็บ่กิน
ปะทินเป็นไรอยู่ปะทิน
จนฟ้อนบ่ถือกันกับมดแดงอยู่แล้ว
โอ้จอนฟอนมาถือกันกับหมดแดง
อืม
นี่คือสาเหตุว่ากินหมดแดง
แม่น
อืม
เอ้าคือเว้ย
นั่งนี่กินว่าปะทินนี่
นั่งนี่
ฮะ
เป็นอัน
เป็นอัลไซเมอร์อยู่นี่อันนี้
อหย่างไอเซเบอร์อย่างของมึงดูนี่แปลว่าจังไหนไอเซเบอร์แปลว่าอย่าง
อัลไซเมอร์สมอง
โอ้เนาะ
อันนี้ไหมครบรอบสามปีเลยเนี่ย
อืม
ตอนที่เพิ่นเก็บไว้ฝ่านะ
เออ
ครบรอบสามปีจำได้ปะ
เออ
เบอ
มึงไปกิน
ร์
เอามึงก็ไปกินหมดแดงกันบ่ฝน
มันตอนนี้น้อยๆอยู่
ฝนมึงไปกินหมดแดงกันบ่
กิน
กินก็คือบ่กินมาขัดป้าเขาแท้
ฉันอยากเธอ
อืมเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้อ่าไอ้ยันเล่าเว้าเรื่องอยากให้ฟังจักหน่อยว่าเป็นหยังคือที่ไปที่มามาถึงกำเนิดเป็นได
ก็สิได้เอาขึ้นมานี่บ่
แม่น
แต่ไม่อยู่น้ำเมื่อนั้นไปยิงหนู
เออยิงหนู
ไปห่างบ่วงห่างหยังไว้มันถือถือบ่วง
ถือบ่วง
อืมจีขากับบ่เป็นตาขาไม่เอาไปเลี้ยงไว้ดีกว่าซั่นมาเลยมาตัดลิ้นมันก็เลยเว้าได้
เออ ตัดเดียนเอาได้อืมแต่คนมีบุญมาเกิด เพราะว่าซื้อเพิ่นแท้ๆคือทศเทพเด้ทศเทพเพิ่นได้เทพเก้าองค์คนเด้
ตัดลิ้นแล้วก็มาหัดเว้าให้คือนกแก้วใช่ไหม
อืม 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 โอ้ตัดตัด แบบนกเอี้ยงเขานกเอี้ยงม่วงนี่บ่นกเอี้ยงถ้ากินแล้วมันเป็นอย่างไรถ้ากินแล้วนี่มันมันมีความรู้สึกว่ากินแล้วมันผิดคักผิดมันเป็นพื้นเป็นอย่างขึ้นเลยบอกข้างไหน
แม่น
พึ่งขึ้น
เป็นพื้นขึ้น อืมอืมเป็นพื้นขึ้นมวนครั้งเนาะไปเล่นคอนเสิร์ตได้ทิปจักบาทว่ามือขึ้นนี่
ว่าหลายพันอยู่ได้นี่
ฮะ
มันบ่แม่นสองพันหรอ
เออ
เห็นนับอยู่
เออ
เมื่อยหลาย
ไม่แบ่งกันได้เด้อเห็นว่าก็ได้
แต่ว่าก็ตื่นแต่เช้ามาขายของคือเขา
เออเลี้ยงเบียร์แหน่เห็นว่าได้เทียบหลายนี่
ว้าย
อืมเป็นช่วยอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
อืมเมื่อน้อยแล้ว อ่า
น้องก็ได้ประมาณสามพัน
เออ โอ้สิได้ไปทวงเงินทีมแล้วหมอนั่นอยู่
อืม
อืมต้องคิดถึง
หัวหน้าทีมอยู่อืม
ถ้าพ่อได้เช้าบาท
เออเขาก็บ่ให้ละ เขาก็ฮู้ว่าหันเอาไปก็สิไปแบ่งเมียนั่นเมียนี่เขาก็เลยบ่ให้นะเขาฮู้อยู่
น่าจะขายกาแฟเลยบ่ขาย
อืม
หาเมียกลับมา
เออ
สิบ่มีหม่อง
หัดกินจังซี่นี่ คิดฮอดอยู่บ่ เขา
นี่นี่นะมันหมักเลย
ว่า
อืมใช่ปะ
แนวผู้ใดมักก็ที่ล่ะ
ถามเพิ่นเด้เพิ่นผู้ใดมัก
ว่าแนวผู้ใดมักแกงปลานี่
เนี่ยเพิ่นนี่ล่ะมาก
เด้ อืม
ครับ
สมคือนะ
ตอนนี้เมียเพิ่นอีกผู้หนึ่งกับท่านได้กลับมาอยู่นะครับเฮ็ดธุระว่าท่านได้แล้ว กินหยังก็บ่แซ่บดอก เขาเอิ้นกินหยังกินหยังก็บ่แซ่บ บ่เห็นหน้าเจ้าหยังก็
คนบางคนบอกที่รักรีบมานะ
บ่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวบ่ลงคอพอเห็นหน้าเจ้าแล้วกินข้าวหมดหม้อ อันนี้เป็นแบบสายันเป็นพี่น้อง มา เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิอยากว่าอยากละบ่รู้ละกินข้าวกันว่าที่นี่หึ
เอามาส้มเผาแล้วตัวเนี่ย เผาแล้ว มันมันไม่ปีกแล้ว
บ่มีมดสม
แม่เป้งนี่
มันดาเป้ง
มันดาเป้งเขาเรียกแม่เป้ง
เนี่ย
จักอะไรเป็นแม่จักอะไรเป็นนั่นมันสาเหตุมันจักอะไรบ่ฮู้สับสนกันเด้ว่าแม่เป้งนี่มันเกิดจากหยัง
เกิดจากลูกมดแดง
เกิดจากลูกมดแดง
นี่คือลูกมดแดง
ลูกมดแดง
อันนี้เกิดจากอย่าง
นี่เกิดจากลูกจอนฟอน
<laughs>
เออมาเป็นหิน
เออ
มดแดงมันมันมักกินกล้าง
คือถ่ายรูปไปอ่ะ
อืม
กล้างบ่อยากมัน
อยู่ในเฟซมีแต่คนทวงถามอ่ะ
เออ
ผู้ใดเฮ็ดร้านใดกับผมมันคือเท่แท้สินะ
กัดน้ำ
เออเออ
โอ้ย
เออ
ลองเบิ่งหั่นตัวร้านนี้ร้านพิเศษเด้อสินะผู้ใดอยากเฮ็ดก็มานะ
เออ เออ อืม ครับ
แต่ว่าสิเฮ็ดให้แต่เฉพาะผู้ชายผู้หญิงสิบ่เฮ็ดนะ
สรุปแล้วคลิปนี้ผมมีหยังดอกพี่น้อง แค่มาให้พอเพิ่นเว้าเรื่องความเป็นมาของเพิ่นซื่อว่าได้มาจังไดมาอยู่น้ำจังไดนะครับ
เพิ่นบ่สิเองพร้อมเนาะเก่งบ่
เพิ่นกะว่าเพิ่นไปห่างบ่วงติดมา แม่นอยู่บ่ล่ะเต้จีเว้าได้บ่
กัดมือเด้
เราได้ <laughs>
กัดเด้ตะกี้
<laughs> เออเออกัด
ยังอ้าปากยังเอาถอนแขวออกไว้
<laughs>
แค่น่ะกัดลูกกูตายแท้ ฮะ
อืม เพิ่นถามจะค้ำกินฮอดเขาบ่ถามให้จะค้ำเนี่ย
บ่คิดฮอดหรอกแต่เมื่อคืนเอิ้นชื่อผิด
บ่
หวานว่าซั่น
<laughs>
ปี๊ดหวานเลย
เออซื้อ
เพราะว่าก็กินอันนั้นเจ้าใส่หวานหัวเป็ด
เอ อ เออซื้อผิด
อ๋อ
ละเมอเป็นหวาน
อืม